สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Pro keter นะครับ ชื่อจริงของผมก็คือ EQ นะครับ นี่คือที่โรงเรียนนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์คือวันสุดท้ายแห่งการเรียน นี่ เพียบเลย ปกตินะครับ ปกติผมไม่ได้มาทางนี้นะ แต่เพราะผมจะถ่ายคลิปเฉยๆผมก็เลยมาเดินเดินดูเฉยๆครับ เอ้ย จะถ่ายคลิปให้ ท่านผู้ชมดูนะครับ กล้องมันจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่กล้องโทรศัพท์ ไม่ใช่กล้องแบบเทคโนโลยี อะไรมากหรอกนะครับ แต่แค่กล้องโทรศัพท์ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ได้เลย มันไม่ใช่กล้อง ที่แบบเอียงแค่ไหนมันก็ตรงอยู่ดีอะ กล้องเบลอหรือเปล่า ช่างแม่ง
หมายถึงตอนที่มันจับ
น้ำเพียบเลย ฝนเพิ่งตก อ่ะนะ อ้าวสิงหา นี่คือน้อง สุดดื้อของผมนะครับ โอ้ หวังว่ามันจะไม่หล่นมาใส่โทรศัพท์นะ โอ้ รู้แล้วควันมาจากไหน เขาปล่อยยาฆ่ายุง โอ้ กว่าจะนึกได้ว่าควันอะไร ผมแค่เห็นหน้าไม่ได้ดูด เข้าปอดเข้าไปแค่ดูแค่เห็น นี่ตึก อ้าวไม่เห็นอีก แล้วนี่มันจะประมาณนี้ตึกอันนี้ และนี่คือสิ่งที่เขากำลังสร้างอยู่ ถ่ายคลิปอยู่นะ ทำเพื่ออะไร เสียเสีย ผู้ชายชอบจะแกล้งเราชื่อก็บอกว่าตี ชอบบอกว่าเชียเชีย นะ มันอ่านว่าเสียเสีย นะ เดี๋ยวป้ายทะเบียนทุกคันผมก็ไปกับเซนเซอร์มั้ง คงว่านาน รถตัวเองหรือเปล่าดูป้ายทะเบียนหน่อยสิ7828โอเคใช่ กขกกขก7828อ่ะ Teacher John goodbye หรือจะอัปโหลดเลยดีนะ อัปโหลดเลยดีกว่า โอ้บัตร1 สลึง เงินเท่าไหร่ก็เก็บหมด ด้านหลังใช่ไหมครับ บ้านผมอยู่มาบขา เฮ้ยมันไป โอเค
ไม่มีอะไรเลยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเธอกินหกในรถฉัน
นี่ไงตึก
ฉันไปฉี่ก่อนนะ รอในรถนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย